นี่เลยค่ะ ผลงานของ G แปด หนังสติ๊กไล่สัตว์ของเรานะคะ วันนี้เล็กมา test ระยะ สิบ เมตรกับ ยี่สิบ เมตรนะคะ G แปด แม่นในระยะ สิบ เมตร และ ยี่สิบ เมตร ใช่ไม้สัก ไกลทาง ยาง หกแรงดึง เลเซอร์ หนึ่งชุด ลูก แปด มิล หนึ่งร้อย ลูกแก้ว สิบสี่ มิล สามสิบ ลูก ยางสำรองอีกหนึ่งคู่ ทั้งหมดนี้ราคา หนึ่งพันสี่สิบเก้า บาท น้าเล็กมีสินค้าพร้อมจะส่งและจะส่งให้ฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม นานาท่านไหนที่สนใจสั่งซื้อโทรหาเล็กได้เลยจ้า